ราศีต่อไปนี้เป็นคนมีเสน่ห์แรง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากชีวิตของท่านมีคนเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่ท่านกลับไม่เลือกอยู่กับคนนั้นเพราะความรัก แต่จะเลือกจากความสบายใจมากกว่า เพราะในชีวิตเคยอยู่กับคนที่รักมากๆมาแล้ว แต่ไม่มีความสุข จะรักแค่ไหนเข้ากันไม่ได้ก็ไม่เอาดีกว่า ท่านจึงกลายเป็นคนเลือกมาก จนคนบอกว่าท่านมากเรื่อง หากเป็นเช่นนั้น ท่านต้องเป็นคนราศีตุลย์ ราศีกันย์ ราศีเมถุน และราศีมีน จริงหรือไม่กรุณาคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม